กิจกรรมส่วนมนความเพียนพระปิตายอ่อเศรษฐีลาหลวงปู่ทวดครั้งที่62วันที่10มกราคม2569บัดนี้เป็นครั้งที่62ตรงกับวันที่10มกราคม2569ข้าพเจ้านายพัทรวัตรวรพัฒนันทัศริ ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระควังปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่สัมเร็จ์หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบาจา์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวาจาขอเทพเทวาดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบา,าจารและเทพเทวาดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตาขัฉันตุเทวตาสาัทธรรมมุนีราชัสาสุนันตุสักขโมขทถังสักเคกาเมจารูเปคิริสิขาระตะเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเถจากาเมตารู้ว่านาคะาาเนเคเคหะวัตถุภิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาละทะ,ละวิสเมยักขคันทพนาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวาราวัจนะสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรณกาโรวยัมพันตาธรรมสวรณกาโรวยัมพันตาธรรมสวรณกาโรวยัมพันตาบทที่สองบทส่วนนามกาลสิทธิคาถานโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดสัจจคิริยาคาถา นัตถ <nothing> <versus> <forever> ิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทาบทที่สี่บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัายาสภปานินางป้เรตวารามีสภปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสพุปัฐวามหาการุณิโกนาโถหิตายสภปานินางป้เรตวาปามีสภปัตโตสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาขนตุสพุปัฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายสภปานินางป้เรตวาปามีสภปัตโตสัมโพทิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัเชนะมาโหตุสปุปปัทวาบทที่5บทสวดมหาสมัยสุรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสักเกสุวิหารติกาเปรละวัตถุสมิมหวาวันีมหัตาพิขุสังเคนะสัทถิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายพิขุสังคัญจะ อาทะโขจตุนนางสุทาวาสากาิกานางเทวานางเอตะทะโหสิายังโขพะควาสักเกสุวิหรารติกบีระวัตถุสมิมหาวเานมหาตาพิขูสังเคนะสัททิปัญจมัตเตหิพิขูสเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกขาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปฏิตาหุนติพัควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะยันนูนะมะยมปีเยนะพะควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา พระคาวโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอาทโขตาเทวตาเสยะถาปินามภพละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังตันถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอมังคาถาภาสิก มหาสัมมโยปวณนสมิงเทวากายาสมาคตาอาคาตามมหาอิมังธรรมสัม,มยังทักขิตาเยวะอป,ปาราชิตาสังคันติอาทะโขอ,อป,ปาราเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาถางอภาสิตัตระพิเขโบสมาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมากังสุสารถิวานีตานิค้าเหตตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติ อาทโขวปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาษีเจตวะขีรังเจตวาปรีคังอินทข er ีร ah. ja right ังโอหัจอมเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทโขวปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาถังอภาษีเยเกียจิพุธังสารนังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปริปูเรสันติติ อาทโขพระควาพิขัวมันเตสิเยภูเยนะพิคเวทัสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันิปฏิตาหนติตาถาคตังทัศนายพิคุสุสังคันจะเยบ,บิเตพิคเวอเหสูงอตีตมัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาเหสูงเสยยะถาปีไมยะหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพาาาาระวิสันติอนาคตมัทนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระขวันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปีมายหังเอตะระหิอาจิคิสสามิพิขเวเทว,เว,เวกายานางนามานิกิตยิสสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสสามิพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาธุกันมานส,สิกโรถาภาสิสสามีติเอวังพันเตติโขเตพิขุพระวโตวปจัโสสุนพระขวาเอตัถวโจะ สีโลกมนุกัสสามิยัทัภุมมาตทัสสิตาเยสิตาเคริคพะรมบหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาลูมหังสาพิสังกุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตะวาวณีกับิรวัทเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวกีสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะาอัตปามะกะุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยาณังอมนุสานามัทั อมนุสานทัสนังอปเปเกสตัมมัทธขุงสหัสสังอัาฐสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุงอปเปเกนตัมมัทคขุงที่สาสพาผู้ดาอาหุนตัณจัดสัพพังอภิญญายักว่าวกิตวาณจากักรมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวกเกสสเนรเตทเทว,วกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว,วเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพโสสตตสหัสสาวักขาภุมมากปิลวัทวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนังชาสาหัสสาเหมาวตายะขานานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัตสีโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนังสาตาคีราติสาหัสสายะขานานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัตสีโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนัง อิเจเตโสรสาสะหัสสายขานานตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกาุมพิขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสินโนโมทามนาอภิกาุมพิขุนังสมิติงวะนังกุมเิโรราชคหฮิโกเวบุรสานิเวสนังเป็นโยนังสตาสะหัสสังยขานังปเยรูปปาสติ ภูมเฮโรราชาคาหิโกโสปาคามิติงวะนังปุริมันจาที่สังราชาทตาระถโถภาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายาสศสิโสปุตตาปีตัสสะพระหะโวอินทนามามหพลาอิทิมโตชุติมันโตวณว,วันโตยัสสิโนมมทธมานาอภิกาุงพิขูนังสมิติงวะนังทักขีดันจาที่สังราชาเวรุณโหตปภาษาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสศสิโส อุตตปาิตสสะพะหอบูยนทานามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนังปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรูปกโขภปษสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสอุตตปาปิตสสะพะหอบูยินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนัง อุตตะรัญจาที่สังราชากุเวโรตัภาษาสติยัขานังอธิปติมหาราชายสสสิโสปุตตาปีตัสสะาพะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมัโตชุติมันโตวันนะวันโตยศส,สิโนโมทามานาะอภิกามงพิขุนังสมิติงวะนังปุริมะทิสังทัตารัถโถทัาคีเนนะเวรุณหโกปัชิเมนะเวรุปัคโข,ขกุเวโรตรังทีสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา,ธาทธรรมานาถังสุวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสถามายาหุเดนดุเวเดนดุวิภูจวิภูโตสหจันทนโนกามาเสธโฉจากินนุมันดุนิมันดุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเตเสโนจักันทพโณพโรราชาชนสโสภพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภสหราชุภิโมทมานาอภิกามุพิขูนังสมิติงวานังอัฏาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพารัตตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารัทาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคัสมิติงวานังเยนะคาราเชสหัสหาหันติทิพาติชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวะนมชัชป,ปัตตาจิตตาราสุปนาอิติเตสนามังอภะยันตา,านาคราชานามาศีสุปนนโตเขมามกาศิพุทธโธสารนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันาสารนามักังสุพุท,ทงังชิตาวาชิระหัดเถนะสมุทางอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอทิมันโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวขสาเวปจิตติสุจิตติจักปะหาราโทนมุจีสหะ สตัตวนจะพาริปุตานางสัพเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาภรึงเสนางราหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพัฒนเตภิกขูนางสมิติ่งวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวะรุณาวารุณาเทวา,า,ทวาโสโมโจยัสสัสสะสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาัสสินทัศเสเตทัศธากายาสัพเพนานาัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นะวันวาานวันโตยัสสิน โมทมานาพภิกามงพิขูนางสมิติงวานันเวนทูจะเทวาสหารีจัตอสมาจัท <mother> <ım eni> ุเบยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตานักขานิปุรกคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวสโวเศโศสกโกปาค้าปุรินทโททเสติทศธากายาสัเพนานัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสีโน โมทัมาณาพิกามมพิขูนังสมิติงวานังอาถาคู่สาภูเทวาชารมามกคีสิขาดิวะอริทกาจะรโรชาจาอุมมาปุภานิพาสีโนวะรุณาสหาธรรมมาจารุตาจาอเนชากาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสีโนทเสเตทสทากายาสาเพนานตัตวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยะสสีโนโมทัมาณาพิกามมพิขูนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาทิธาปธทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอัฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสีโนทัเสเตทัศธากายาสภเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันลวันโตเยสสสีโนโมทามานาอาภิกามุพิขูนังสม,มิติงวันังสุกกากรุงม,มหาอารุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะขยะหาปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนะยังอาคาประชุนโนโยทิสาอภิวัสติทศเสเตทัถสถากายาสัพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนั้วันโตยาสสินโนโมทามานาอภิการมุวิขูนังสม,มิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัทกาจายสัสสินโนสัมพิตการามาเศถษฐาโชตินานมาจอาสวะ นิมมารา,าติโนอาคูวัฏคูปารานิม,มิตาพระเสตเตทสธากายาสัเพน,นานัต่อว,วันนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยัสาสีโนมุทม,มานาอภิกามุงพิขูนังสม,มิติงวะนังสเสถเเตเทววนิกายาสัพเพน,นานัต่อว,วัน,นิโนนามันวเยนะอาขันฉุงเย,ยจันเย,ยสาทิสาสหาปะปวุทธาชาติมขีรังโอคัตินนัมานาสวังท่าเขโมคัาตรงนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภรมมาปรมตัตโตจากุตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติสโสจากสโสปาคะสมิติงวะนังสหัสพรมมาโลกานังมหาพรหมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถอิสราอาคูปจเจกวัสวัตติโนเตสัญจามชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพภรม,มกเกมาาเสนาภิกามิปัสสาการหะส,สะมันทิยัง เอถาคันธาพันธาถาราเคนะพันธาามาทุโวสมันตาปาริวารเรถามาโวมูนจิตาโกจีนังอิติตธรรมมหาเสโนโกละนหาหเสนังอเปศยิปานินาตะมาหาจจาสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทะนายันโตวสวิชุโกตาทาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันตันจสัสสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตตาโตอมันติยสัทธาสาวะเกสาสเสนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิขโบเตจักอตตปัะมกรุณสุตวาพุทธศาสนังวิตารเคหิปากามูงเนสังโลมมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตาสังคามาพยาติตาย,ยัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเ,เนสุตาติบทที่6บทสวดจุลชยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตัตนตยธรรม,มิกาเตชปะประสิทธิประสิเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพรมมาจากอินทาจะาจตุโลกาคัมเพรรคกาสามุทาภูตุงคังคาจะสพรัม,มาชัยยะปสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะรรธรณิธรณีอุทธิอุทธินัทินัทีชัยยะชัยยะคคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนเมรุราชาพาระนรชีชัยยะชัยยะคัมเพรรโสมพีนาเคตนัทนาขีปีศาจภูตากาลี ชยยะชยยะทุนนิมิตาโรคีชยยะชยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชยยะชยยะวรุณมุขสาตาชยยะชยยะจำปาทินาคกุรคันถกชยยะชยยะคชชนตุรงสุการะผู้ชงสีหพยคทีปาชยยะชยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปุนาสุธีนารดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตะเลสทาสุชยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันติสัทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวเขชัยยะชัยยะวารุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพรมเณทคนาชัยยะชัยยะราชาธีรา s าชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมะเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรมมาสุรัโขชัยยะชัยยะรา,าโคเวรุณหะโกเวรุปโขจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวารุโนโปิจะอคิวายโยจะกปาชุนโหกุม,มาโรทัตตระทะโกอัฏฐาราาสารมหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทโยอ,อิสีโนสาวกาสัพพาชัยยะรามูพระวันตุเตชัยยะธมโมจะกสังโคจะกทัสสะปาโรจะกชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสโธตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศาสต์สิริมโตอยังมารัสสะจักปาปิมโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสต์สิริมโตอยังมารัสสะจักปาปิมโตปราชาโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสีโน ชโยปีพุทธศสิริมโตอตยังมาราสัจจปาปีมโตปราชโชอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวขณะมเหสีโนชโยปีพุทธศสิริมโตอตยังมาราสัจจปาปีมโตปราชโชอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาขณะมเหสีโนชโยปีพุทธศสิริมโตอตยังมาราสัจจปาปีมโตปราชโชอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคขณะมเหสีโน ชยโยปีพุทธศาสสิิมโตยังมาราสาจับปลาปีมโตปราชยโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาสะพรหมคณาเมเหสินโนชยันโตโพธิยามเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกีเสปเทวิโปคะเลอภิเสกสาพระพุทธานังอคัปโตปโมทติสุนัขัดตังสุมังคลังสุปภาวตังสุหุทิตังสุขโนสมุหุโตจัสุยิถังพรหมจาริสุ ปทักขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมมังปณิธีเตปทักขีนาปทักขีนานิกตะวานารพันตเทปัทถิคีเนเตอัฏฐาถะสุขิตาเวรุณาพุทธศาสน์เนอโรคาสุขิตาโธาาหธสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโทเยเทเว,วัตสมิงธาเนอธิขตาทีขายุกาสธาหนตุสุขิตาหนตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสานัง ยากาจิปัฒานาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตตาการเเรปรว,สวสันตุวสังวสาวราหากาโรคาจุป,ปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัตสัพพทากายาสุขขังจิตตสุขขังอารหันตุยะถาอารหังบทที่7บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาคบินทิกัสสะอารเมตัตระโขพระควาภิขูอามันเตสิพิขโวติ ระทันเตติเตภิกขุภควตโตบจัตโสสุมภควาเอตัโวจอุปาทาวาภิขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตถาคตานัง,นาานงทิตาวาสา,าตุธรรมมทิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารอาอนิจจติตังตถาคตวอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขารอาอนิจติ อุปาทาวาภิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุป,ปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามะตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตั้งตาถาคาโตอะิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอาภิสเม,มตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทมัมมโวจักภควาอัตามนาเตพิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่8บทสวดพระเจิการัตคาถาอตีตังนานะวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีจไปะีนังตังอปัตัญจานาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายโยรำมังตะทัตถาวิปัสติอสังเฮรังอสังกุปังตังวิธามนุภารุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจำแจ้ง ไม่งอนเงีนคอนแคนเขาคุณเพราะปูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตัปิงอโหาระตังมาตันทิตังตังเวพัทธกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทที่9บทสวดธรรม,มะสังเวคปัจเจเวคณนะสัพเพสังขารอาอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข,ขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรงรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป ส harma, ัพเพ昙มาอนัตตาสิ autant, ่งทั ản, ้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสัมมายาริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวศอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนครั้นปาสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัฐถังหาประโยชน์มีได้อนิจาวัตสังคาราสังขาราขทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสโมโสขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มาริงสุจามาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่10บ,บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกามังสัเพหิพระเตหิกตังปุญยังนัอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาอัสมินทาเนอธิคตาทีคายุกาสทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขะประมุญจันตุมาตาปีตาสุขิตาหนตุทุกขะประมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขะประมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหวนตุทุกขาปรมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปรมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายสุขิตาหนตุทุกขาปรมุญจันตุสัพเพนักขตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปรมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปรมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโวบทที่11บบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตตวคันติมายะอิติภะคะวาบทที่12ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูกเปคาเรโพธิคาเรตหิงตาหิงตาธรรมมาเานนะพระวันตุปูชิตาสถิงการนเตทวิหารามันทะเลเทราจามัชานาวกาจากพิขโวาสารามิกาทานัปฏิอุปาสากา ข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสาราสัป,ปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผู้ชายเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชฐชาตตาธาวบปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัเพปีทุกขสักรตุสังขยังธาตุเจรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจาปุขราสังคโคโหตุสมะโควะอัธายะจหิตายะจ่อัมเหรักตุสัตธรรมโมสัเพปีธรรมะจาริโนวุฒิิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเต ปสันนาหงตุสเัเปปีธัปปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทวบวัสตุวุทิภาวายาสัตตานาังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาบทที่13เทวตาอุยโยชนะคาถาทุขปัตตาจนิทุกขาพยัปัตาาาาปตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหตุสเพปีปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหีสัมพะตังปุญญสัมพทังสภเทวานุโมทันตุสัภพสัปติสิทยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหัวตุขะฉันตุเทวตาคตาบทที่14สุมังคระคาถาโหตุสัพพังสุมังครงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานิภาเวนะโสตถิหตุนีรันตรังโหตุสัพพังสุมังคังรักขันตุสัพพเทวตา ส no ัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตูเนิรันตรังโหตูสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตูเนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจัสัพเพพุทธาพระลัตตาปัจเจกาณจัยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสพพโสสัพเพพุทธาพระปัตปตาปเจกาณจัยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสสพพโสสัพเพพุทธาพรพปัตตาปเจกาณจัยยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกาณจัยยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพพโสสัพเพพุทธาพรพปัตตาปเจกาณจัยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานัณจายังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพพโส สัพเพพุทธาภรพัตตาปัจเจกานันจะยังพละังอรหันตานันจเตชนะรขังปันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพละังอรหันตานันจเตชนะรขังพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพละังอรหันตานันจเตชนะรขังพันธามิสัพปะโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนนีข้าพเจ้าขอน้อมก้าอุทิศวายเป็นพระราชกาุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริเิศพระบรมราชินีนาถพระบรมราชนานรรราชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรคาลัยขออน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คาว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้องส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมบเรศได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอสาธุกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายยอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดครั้งที่62วันที่10มกราคม2569